ด่วนส่อสะดุด พรรคการเมืองนี้ประกาศชัดเจน ยังไม่ได้ร่วมรัฐบาลกับเพื่อไทย หลังก่อนหน้านี้จับมือจัดตั้งรัฐบาล พรรคเพื่อไทยแถลงข่าวพร้อม ห้า พรรคการเมืองร่วมกันจัดตั้งรัฐบาล ประกอบด้วยพรรคประชาชาติเสรีรวมไทย พรรคเพื่อไทยรวมพลัง พลังสังคมใหม่ และพรรคท้องที่ไทย ในวันที่ เก้า สิงหาคม เวลา สิบสองนาฬิกาที่อาคารรัฐสภา นายวสวัตติ์ พวงพรศรี หัวหน้าพรรคเพื่อไทยรวมพลัง กล่าวถึงกรณีที่วันนี้พรรคเพื่อไทยนัดแถลงข่าวความคืบหน้าจัดตั้งรัฐบาล กับพรรคการเมือง ห้า พรรค ประกอบด้วย ประชาชาติ เสรีรวมไทย เพื่อไทยรวมพลัง พลังสังคมใหม่ และท้องที่ไทย ในเวลา สิบสองนาฬิกาที่อาคารรัฐสภานั้น นายวสวัตติ์กล่าวว่าไม่ได้เดินทางมาร่วมแถลงข่าวในวันนี้ เพราะเพิ่งทราบเรื่องแล้วก็ติดภารกิจ จึงมอบหมายให้ทีมงานของพรรคไปร่วมรับฟังแนวทางก่อน และกลับมารายงานให้กรรมการบริหารพรรคทราบ ผมยังไม่ได้ร่วมรัฐบาลนะครับ ยังไม่ได้ตอบรับคำเชิญของพรรคเพื่อไทย อยู่ระหว่างการตัดสินใจและก็รอดูท่าทีจากพรรคก้าวไกล ว่าจะมีท่าทีอย่างไร นายวสวัตติ์กล่าว